ขั้นโฆษณานิดหนึ่งนะไอ้พวกที่ชอบด่ามรดกโลกว่าไม่ใช่พ่อ กรุงสุโขทัยสุโขทัยนะครับเมืองสุโขทัยที่เป็นมรดกโลก ทางวัฒนธรรมแห่งแรก ถ้ามรดกโลกไม่ช่วยนะถนนมันผ่ากลางเมืองไปแล้วครับถนน จากพิษณุโลกไปจังหวัดตาก มันผ่ากลางเมืองสุโขทัยนะครับ ถนนที่คุณเห็นทุกวันนี้ที่วิ่งไปจังหวัดตาก เดิมทีแต่คือเขาจะผ่ากลางเมืองสุโขทัย และคุณนิคมมุสิกคามะตอนนั้นนะเป็นหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์อยู่ที่นั่นไปขอร้องกรมทางหลวงแล้วก็ขอทางมรดกโลกทำหนังสือยื่นขอมรดกให้ได้เป็นมรดกช่วยกันตั้งช่วยกันดันผลักดัน คือมรดกโลก อย่างน้อยที่สุด ก็ต่อสู้กับรัฐบาลทหารให้ไม่ทำลายเมืองสุโขทัยไว้ได้ก็แล้วกัน ไม่งั้นชิบหายไปป่วงหมดแล้ว คุณไม่ได้เห็นหรอกอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงอะ